สองเท้าก้าวเข้ามา
ครับผม
เขาบอกว่ามาก่อนนั่งหน้า
มาช้าก็นั่งหลัง
มาช้านั่งหลัง
อ๋อนี่ลูกชายมาแล้ว
มาเวลาไหนก็ไม่ถือแต่ถ้ามามืออื่นมือฮือนี่เหลือแต่ม่องมันเลย
เอิญผู้ใด เอาวันนี้มีไอ้นี่ด้วย
อย่ายังคือกระเทยหลาย
ลูกชายยายเบอร์
ลูกชายจะเบิด
เนี่ยมึงยังยังคือกระเทยหลายปะนะโอ้
โอ
้
เพิ่นสอนกันมาจะยังคือกระเทยหลาย
ยังแบบไหนสันแม่ยังแบบไหนสันนั่น
ยังจะได้เอา
ป้าได้เบอร์ไหม
อ๋อ
ยังอ่ะ
แบบ
ว่ามันผู้พละ
เวออ้ายเสือ
โอ้ยเนาะไม่เห็นคือกระเทยแล้ว
นั่นสมนำนาแน่สวมโอที่เฮียใส่ศอก
น้องต้นน้ำน้องขวัญชัยเพลงอะไรครับ
บังไฟแสนครับ
บังไฟแสน มี
มี
ร้องเพลงบั้งไฟล้าน
อืม
เอาบั้งไฟล้านก็ได้ครับ
บั้งไฟแสนเขาร้องแล้วคือบ่ร้องเพลงบั้งไฟล้าน ปอครูปอครูปออย่าเอาแสนนะครูปอต้องเอาล้านนะ
มีไหมอะคุณปอลานเนี่ยขอโน้ตด้วยบังไฟแสน
ฟ้าฝนไม่มี บอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พญาแถน เสียงบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาฝนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบังไฟสุขสมอารมณ์เฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้น้ำน้ำหงน้ำหงน้ำหงให้ทุ่งน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์ผาแดงขับขี่นางไอ ประชาชนแห่ไหลร่วมใจจัดงาน น้ำทำนาฟ้าฝนไม่ดี บอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทน เสียงบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาฝนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบังไฟสุขสมอารมณ์เฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้น้ำน้ำหงน้ำหงน้ำหงให้ทุ่งน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  โอ้โอ้โอ้
ยาบาดีแต่
อาสวดสวดอาบ้าบาดีแต่พญาหลอด
วางเลย
อาเทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำโหงน้ำโหงน้ำโหงให้ทงนาเปียกนาเปียกนาเปียกให้ค่อยกูเชียกูเชียกูเชีย
อืม ไอ้มีน้ำเปียก
อ่ะกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับก่อนที่อุ๋งอิงสั่งเพลงลูกสั่งเพลงเลย
โอเค
เพลงนี้ได้ได้บ่
ไหนเพลงไหน
ฝนเทลง
ไม่เอาเอาแต่แต่กระเวียนกับพ่ออะไรอย่าไปถามหามันเออ
กินไงเนาะ
กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับสวยจริงต้องอิงออน
เอ่ออยากผิวสวยหน้าขาวใสต้องสบู่
นะครับวันนี้
ใช่ใช่
สมุนไพรยิงอ่อน
ใช่วันนี้อยู่ด้านในนะครับสามก้อนสามก้อนใหญ่บวกสามก้อนน้อยนะครับ
ใช่
ครับผม
ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับวันนี้แค่
ราคาปกติอยู่ที่
ห้าสิบ ชุด ห้าสิบ คน ห้าสิบ ท่านเท่านั้น
จำนวนจำกัดเลย
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายนอกภายในนะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืม
เออ เออ
ซอยสนับสนุนสินค้าห้าสิบคนห้าสิบท่านปกติเส้นนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้โหแต่วันนี้พิเศษเลย
เออแต่วันนี้ ในราคาเพียง
หนึ่งร้อยบาท
เมดแล้วเมดเลยส่วนหน้าเวทีนะครับตอนนี้อ่ะเราแจกให้พี่น้องรุ่นทดลองใส่ครับตัวนี้
อ่า นั่น
เอาแจกอีกแล้ว
เป็นก้อนเล็กนะครับแต่ท่านเบื้องกินแล้วเออมันคือหอมดีแท้นะครับ
อ่า
สามก้อนนี่ใส่ไข่มันย่ายเวอร์ใส่นี่อยู่ประมาณจักสามปีครับ
สามปีสี่ปีครึ่งสามก่อน
ครับ
เป็นอย่างคือสีโดนแท้
มันก้อนใหญ่เด้
มันบ่อาบน้ำ
อ๋อ
อ่าอ่ะอ่ะแจกแจกเข้ามาที่นี่
เด้
อาแจกพี่แจก
คนละก่อน
เออ
น้อง
ดีดีนะพี่น้องนะหังยังลูกหายใจเบิดวง
อ่า
เออ
หอมหอม
หมูจะออกไปไหนยอดแพ็คคันนอกจากว่าเอาไปอาบน้ำแล้วฮุบสบู่ได้แล้ว อันนึงไอ้เฮ็ดดีให้กันนะพี่น้องเอาไปใส่ต้มจืดเด้อนัวนัวเอาพี่น้องญาติกันโอ้ยมาหมักของฟรีแถวบ้านนั่นนี่แม่โอ้ขันแม่เราซ่องผาปลาไม่แจกกันจะได้แจกดีอยู่เนี่ยเนาะเอาเบิดดูเอาพอตรงพอตัด
นะครับ วันนี้สามสามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนเล็กเป็นหกก้อนนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่มาวันนี้ขอเพียงห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนอย่าหยุดพี่ดมกับพี่มะโม
ฟังเบาฟังลำค่ะ
พี่มะโมกับพี่ดมอยู่แถวอ๋ออยู่ตรงนี้เอาขันห้าพี่น้องจะได้ได้ปฏิโมถือมาน้ำบอลูก
พี่ละโมอยู่ ถือมาไหม
ไม่ได้ลืมหมดแล้วให้เดินไปที่บูธงานใช่ไหม
ที่บูธเลย
เออเดี๋ยวจังน้อยจังสียางมาหาพี่หาน้องหรือใครอยากจะได้ยันบ่ได้ยางไปที่บูธงานคนเท่าส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วขออนุญาตแจกเลยก็แล้วกัน
เอาแจกอีกแล้ว
นะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
ดีค่ะ
บี
ผสมสารสกัดจาก
สิงห์ขนาดนี้
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
สิบบาทนะครับพี่น้อง